จริงๆก็มันก็ขึ้นอยู่กับคนออกแบบนโยบายเนาะแล้วมันก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับความน่าเชื่อถือด้วยหรือเปล่าว่าคือถ้าเป็นรัฐบาลที่พูดจริงทำจริงอ่ะประชาชนก็อาจจะมีความเชื่อมั่นว่าโอเคเก็บไปแล้วอ่ะชีวิตฉันชีวิตลูกฉันประเทศนี้มันจะดีขึ้นจริงๆแต่ว่า
นะครับ
ก็อาจจะเป็นที่ความเชื่อมั่นของรัฐบาลด้วยที่ประชาชนก็จะรู้สึกว่าไม่เชื่อมั่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้ตัวไหมเขาก็เลยไม่อยากจะทำอะไรให้มันแบบมีประเด็นเผือกร้อนขึ้นอีก
ถูกต้องถูกต้องก็เรื่องภาษีเป็นเรื่องความเชื่อมั่น
เออเออเออ
ก็คือของประชาชนว่า
อืม
คุณเอาภาษีฉันไปอ่ะคืออย่างที่บอก
อืม
ภาษี <laughs> ในทางเศรษฐศาสตร์มันคือการกรรโชกอย่างหนึ่งนะ
เออ
ถูกไหมแต่ภาษีคือ รัฐไม่ได้ทำอะไรแต่รัฐเอาบังคับให้เราจ่าย
เออเออ
ในสายขวาเนี่ยสายทุนนิยมเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าภาษีนี่คือการกรรโชกแบบหนึ่ง
การโชคเออ
ดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นว่าเมื่อรัฐเก็บบังคับเก็บ
อืม อืม
ภาษีจากประชาชนอ่ะ
อืม
รัฐให้กลับมาเป็นบริการสาธารณะที่ประชาชน
อืม
พึงพอใจและไว้วางใจ
อ่า อืม
อันนี้คงเป็นส่วนสำคัญที่สุดซึ่งแน่นอนสำหรับเราผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ต้อง เราเองก็ต้องพิสูจน์
อ่า
ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับส่วนที่รัฐบาลชุดนี้ทำยังไงก็ให้พี่น้องตัดสินใจ
ประชาชนตัดสิน ก็คืออ่ะทีนี้ ถ้าสรุปเนาะเรื่องการปฏิรูปภาษีเนี่ยเราก็เราเสนอ3อย่างเนาะก็คือการทำให้งบประมาณเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมันใช้งบประมาณไอ้3.3ล้านล้านถึง3.8ล้านล้านต่อปีเนี่ยใช้ให้มันไม่ตกหล่นอ่ะมันแบบปราบปรามคอร์รัปชันหรือว่าเงินที่มันจะรั่วไหลออกไปหรือว่าการจัดซื้อจัดจ้างที่มีปัญหาต่างๆอันเนี้ยคือคุณก็ต้องทำ เนาะเพื่อให้เงินที่มีอยู่เนี่ยมันคุ้มค่าใช้ไปได้คุ้มค่ามากที่สุดต่อมาก็คือว่าถ้าคุณจะมาเก็บกับประชาชนอ่ะมันก็ควรที่จะเริ่มจากการเก็บจากคนรวยก่อนเราก็เสนอ2อย่างเนาะคือภาษีที่ดินรวมแปลงกับภาษีความมั่งคั่งนะคะแล้วก็ ขอยืนยันว่าเราก็ไม่ได้คัดค้านการขึ้นแวตเราก็คิดว่าในถึงที่สุดแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วแวตมันก็ต้องมาเป็น10%เนาะแต่ว่ามันจะมาเป็น10%เนี่ย คือรัฐบาลคุณจะสามารถเรียกว่า
จริงต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า
เอาส่วนต่าง
คัดค้านหรือไม่มันอยู่ที่ว่ารัฐบาลจะเอาไปทำอะไร
เออเออเอออ่า
เอายืนยันตรงนี้ก่อนนะ ถ้าสมมติคุณ เอาไปซื้อเรือดำน้ำเราก็คงค้านอยู่แล้วใช่ไหม แน่นอนมันก็ต้องมาว่ากันเพราะว่า
เออเออ ว่าจะเอาไปทำอะไร
หรือถ้าขึ้นลอยๆไม่ทำอะไรผมว่าเราก็ค้านนะ
ก็โดนด่าอีกเหมือนกันเอออืม
ผมว่าเราก็ค้านเราก็คิดว่าเฮ้ยมันก็ไม่ไปทำกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ดีต้องมาเสียภาษีบริโภคเพิ่มโดยที่ไม่รู้ว่าจะได้อะไร
อืมอืมอืม
นะครับ
อ่ะ
ก็อย่างที่บอกมันก็อยู่ที่เงื่อนไขว่าคุณเอาไปทำอะไรสำคัญที่สุดเลยสำหรับผมนะอันที่สองคือแล้วคุณจะช่วยเหลือผู้มีรายน้อยยังไง
เออ อ่า
อย่างที่บอกว่าต่อให้เอาข้อมูลคุณมาบอกว่าเอ๊ะแต่ตามสัดส่วนมันไม่เยอะนะเพราะ คนรายได้น้อยอาจจะไม่ได้เสียแวตเยอะเพราะอาหารสดใช่ไหมแต่เราก็ไปยืนยันว่ามันกระทบจริงๆ
แต่ถ้าเทียบ กระทบกับเขาจริงๆอืม
ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีมาตรการบางอย่างออกมาอันนี้เราเป็นคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่คนอาจจะยังพูดถึงน้อยนะครับ
อืม อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเอาคนที่ควรจะต้องเสียภาษีแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยหลีกเลี่ยงภาษีอยู่หรือหนีภาษีอยู่เนี่ยเข้ามาสู่ระบบภาษีต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่การกลั่นแกล้งใครเนาะเพราะว่าคือต้องบอกว่ามันเป็นการทำให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่า มันเท่าเทียมกันเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าคน4ล้านคนที่ต้องเสียภาษีเนาะก็คือแบบแบกตรงนี้อยู่นะคะดังนั้นก็คือเราต้องขยายฐานภาษี เออ ตัดมาที่วันนี้พี่จะพูดถึงเรื่องที่นายกแถลงสักนิดหนึ่งไหมคะแตะ
อ่ะ โอเคจริงๆก็เอานิด
เรียกอันดับแรกนะคือเรียกว่าแถลงผลงานรัฐบาลไหมก่อนอะคือถ้านะคะ
ผลงาน
ท่านใดที่ฟังแล้ววันนี้คิดว่าการแถลงของนายกแพทองธารวันนี้นะคะเป็นการแถลงเพื่อบอกว่ารัฐบาลทำอะไรมานะคะกด1
พิมพ์หนึ่ง
พิมพ์1นะคะแต่ถ้าคุณคิดว่า วันนี้เนี่ยมันเป็นการแถลงที่
ไม่ถ้าคิดว่ามันคือการแถลงผลงานพิมพ์หนึ่งถ้าคิดว่าเป็นการแถลงนโยบายแล้วกันว่าจะทำอะไรเนี่ยพิมพ์สอง
เออ มันแตกต่างกันนะ
เพราะมันแตกต่างกันผลงานคือทำมาแล้วสำเร็จแล้ว
ใช่สำเร็จแล้ว
แถลงนโยบายคือกำลังจะทำอะไร
มอบหมาย นะคะเพราะว่าคือจริงๆไอ้ที่คาดหวังวันนี้นะก็คือโอเค10อย่างที่ทำสำเร็จไปแล้วภายใน1ปีที่ผ่านมาอ่ะต้องบอกก่อนอันดับแรก
ไม่ใช่4เดือน
ไม่ใช่
ไม่ใช่100วัน
100 วัน
นี่คือ 1ปี4เดือน
ถูก1 ปี4เดือนนะคะกับรัฐบาล
นะครับ แกนนำพรรคเพื่อไทย
ที่นำโดยพรรคเพื่อไทยใช่ คือกรุณาว่าอย่าเรียกว่าอะไรนะหลีกเลี่ยงหรือว่าหลบเลี่ยงเป็น90วันคือคุณต้องยอมรับว่า รัฐมนตรีเกินครึ่งนะคะที่อยู่ในอำนาจตอนนี้คุณทำงานมา1ปี4เดือนแล้วนะดังนั้นอย่ามาบอกว่า90วันนะมันตลก แล้วก็วันนี้เนี่ย ถ้านับว่าพูดถึงเรื่องอะไรที่ทำสำเร็จไปแล้วบ้างเนี่ย น่าจะมีแจกเงินหมื่น อันเดียวปะ
ที่ยังไม่ครบโอเคแต่เริ่มแจกแล้ว
ที่พูดถึง แต่เริ่มแจกแล้วแต่ว่ายังแจกไม่ครบซึ่งนอกนั้นนะคะก็เป็นการบอกว่า
นะ ฝากงาน
สวัสดีค่ะเดี๋ยวก็ขออนุญาตฝากงานกับท่านอนุทินนะคะแล้วก็อีกงานหนึ่งนะคะขอฝากกับท่านพีรพันธ์นะคะแล้วก็อีกงานหนึ่งนะคะก็ต้องขอฝากนะคะ
11 นี่ 11ครั้ง
11ครั้งทั้งหมดที่บอกว่าขอฝากงาน
นะครับก็ติดตามกันนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไม่ใช่ว่าหลายเรื่องที่ฝากงานหรือแถลงนโยบายไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นด้วยนะหลายเรื่องเป็นเรื่องดีแต่เราก็ต้องติดตามนะครับว่ามีพูดถึงไทยทุนผูกขาด
อ่ะ ทลายทุนผูกขาด
ส่งออกข้าว กับสุราชุมชน ต้องยืนยันนะจริงๆมันทำได้ทันทีเป็นกฎหมายลูก
ไม่ต้องเป็นพรบเข้าสภาไม่ต้อง
ไม่ต้องรอมา1 ปี 4 เดือน
เออ
ก็ได้อันนี้ยืนยันตรงนี้ก่อน
แกอย่าแรงได้ปะ
กฎหมายลูกเนี่ยในการปลดล็อกการผูกขาดเนี่ยว่าต้องเป็นลงทุนพันล้านเนี่ย
เฮ้ยจะบอกว่าเขาไม่มีความจริงใจในการบอกว่าจะทำนโยบายหรอเพราะว่า
ไม่เราบอกว่าเราเห็นด้วยแต่ติดตามงานแต่เราอย่างที่บอกว่าเป็นกฎหมายลูก
เออ กฎหมายลูกก็คือ
ใช้แค่มติครม.นะครับทำได้ทันทีนะครับ
สามารถ ก็คือถ้าสมมติว่ามีความจริงใจที่จะทำอาทิตย์หน้าปุ๊บเอาเข้าครม.ปุ๊บมีมติออกมาได้เลย
ทำได้เลย นะครับรอติดตามกันนะครับ
แล้วก็อีกอันนึงนะคะซึ่งดิฉันเนี่ยคือมีความเรียกว่าอะไรนะตื่นเต้นมากนะคะที่ในสไลด์ของคุณแพทองธารมีคำว่าทลายทุนผูกขาดตัวใหญ่มากเพราะว่าคือถ้าพูดถึงเรื่องทลายทุนผูกขาดเนี่ยคือเราพูดกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่เนาะก้าวไกลจะมาพรรคประชาชนซึ่งตอนนี้เริ่มมีหลายพรรคประสานเสียงกับเราแล้วนะคะ ก็คือหนึ่งในนั้นคือพรรคเพื่อไทย แล้วก็พูดถึงเรื่องค่าไฟด้วยนะพี่
อันนี้เราเห็นด้วยเดี๋ยวรอดูเพราะเขาพูดถึงว่าจะลดค่าผ่านท่อก๊าซ
เออ คืออะไรอ่ะ
ธรรมชาติ นะครับก็คือโรงไฟฟ้าเราเนี่ย 60% ใช้ก๊าซธรรมชาติผลิต
อืมอืม
ใช่ไหมครับซึ่งในก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันต้องมาผ่านทางท่อ ซึ่งท่อส่งก๊าซเนี่ยก็จะเป็นรัฐวิสาหกิจปตท.แล้วกัน
อ่า
ที่เขาเป็นผูกขาดเรื่องนี้อยู่นะครับซึ่งก็จะบอกว่ารัฐบาลมีวิธี
อ่า อ่าอ่า ครับ
ไปลดค่าผ่านท่อนะติดตามดูเราเห็นด้วยเรายืนยันตรงนี้
แล้วก็พูดแค่อันเดียวแต่ว่าไอการประมูลซื้อไฟที่โดนคอรหานี่คือ
แต่ที่เป็น เจ้าสัวโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้เดินเครื่องเนี่ยไม่มีการพูดถึงอะไรเลย นะครับแล้วก็อย่างที่บอกเรื่องรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียน 3,600 เมกะวัตต์ที่เราก็พูดถึงว่า
อืม
มีข้อพิรุธเนาะไม่เปิดประมูลเนี่ยก็ยังไม่มีการยกเลิกยังเดินหน้าอยู่นะครับซึ่งอันเนี้ยก็รอติดตาม
เออ
ในการถามกระทู้สดสัปดาห์หน้า
คือพี่จะให้เขาไปพูดตรงๆแบบนั้นได้ยังไงอะมันก็แบบ คนสนิทของคุณพ่อหรือเปล่ามันก็ต้องมีการให้เกียรติกันหน่อยหรือเปล่าคะ
ก็รอดูนะครับเพราะว่าเราก็ยืนยันว่ามันเป็นเรื่องใหญ่นะครับอย่างที่บอกว่า หนี้ครัวเรือน
อืม
หนีไม่พ้นก็มาจากส่วนหนึ่งคือรายจ่าย
อืม
ที่เกิดขึ้นแพงขึ้นโดยไม่จำเป็นค่าไฟเป็นหนึ่งในนั้น
อืม ค่ะ
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้นะคะ
นะครับ ยังไงลองไปฟังติดตามที่ทางหัวหน้าพรรคแล้วก็ทางพี่ไหมศิริกัญญาได้แถลงข่าวนะครับว่าเอ๊ะ
ก็ อืม
สรุปแล้วมันคือ <laughs> ให้ความเห็นแล้วกันว่าแถลงข่าวให้ความเห็นไปเมื่อช่วงบ่าย
มีคนบอกว่า เราอยากได้ solar rooftop
solar rooftop นะครับอธิบายอีกทีนึงผมขอทวนนิดนึงผมเคยมี
อืม
พูดถึงเรื่องนี้
ค่ะ
2 ปีแล้วมีนโยบายว่าถ้าติด
อืม
solar rooftop บนครัวเรือนประชาชนเนี่ย
ค่ะ
นอกจากลดค่าไฟเนาะกลางวันถ้าวันไหนเราไม่อยู่บ้านหรือใช้ไฟไม่หมดเราขายคืนได้
อืม อืม อืม
2.20 บาทโอเคก็ยังดีนะยังดีว่าขายคืนได้ถึงแม้ว่าจะราคาน้อยกว่าที่ซื้อมา
อืม
แต่ว่ามีโควต้าอยู่90เมกะวัตต์90เมกะวัตต์เนี่ยเต็มแล้วตั้งแต่กลางปีนี้
ไม่คนอาจจะประมาณไม่ถูกว่า90เมกะวัตต์เนี่ยมันประมาณไหนคะพี่มันมากมันน้อยแค่ไหนคะ
อ่ะ คือ ทุกวันนี้เราใช้อยู่ประมาณ 36,000 เมกะวัตต์นะครับ 90 เมกะวัตต์นี่ก็คือเสี้ยวหนึ่ง
อ่า
นะครับเต็มแล้วไม่เพิ่มแต่ที่รัฐบาลเพิ่งเดินหน้าอยู่เนี่ย
เออ
คือ 3,600 ที่ว่าเป็น
เปิดรับซื้อ
ของนายทุน
แจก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 สัมปทาน
เนี่ย 3,600 กำลังรับซื้ออยู่
อืม
นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราคัดค้านเพราะว่าการรับซื้อนั้นไม่เปิดประมูล
เออ
และทุกการรับซื้อน่ะมันจะเป็นต้นทุนของพี่น้องประชาชน
เออ
นะครับเราก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะ ทำไมคุณไม่ขยายเพิ่ม solar rooftop ของ
เออ
บนครัวเรือนประชาชนล่ะ
เออ
แต่คุณจะไปรับขยายรับเพิ่มของนายทุนได้ยังไง
เอ้า ก็ไม่ได้อยากจะช่วยเหลือประชาชนปะเขาก็ต้องช่วย เขาก็ต้องช่วยเหลือเครือข่ายในครอบครัวอะไรให้มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีก่อนไหม
อ่ะ
เออ
ก็ ลองฟังดูแล้วกันว่า
ก็มันไม่อยากจะควักตังค์ตัวเองมันก็ทำผ่านนโยบายรัฐกันไปอะไรก็ว่ากันไปเออ
เอ๊ะทำไม นะครับก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ลองติดตามในการวาระกระทู้สดสัปดาห์หน้าว่า
นะคะ อืม
ถ้าทางหัวหน้าพรรคของเราผู้นำฝ่ายค้านถามกระทู้สดนายกรัฐมนตรีจะมาตอบหรือยัง
อืม หูนี่คืออะไรอ่ะบอกการบ้านกันวันนี้เลยเหรอ
ยังไม่ได้ข้อสรุป
เออยังไม่ได้ข้อสรุปใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คืออะไรกระซิบหรอก็คือมี IO หรือว่ามีนะคะมีนางแบบพี่ๆนางแบบฟังอยู่ไหมนะคะอาทิตย์หน้านะคะอาจจะไม่ใช่เป็นการแบบว่าแบบ
ไม่เราเองอยากเห็นทางท่านนายกมาตอบกระทู้สด
ปล่อยของในบ้าน เออ เออเออ
ผู้นำฝ่ายค้านของเรา
อ่ะ
นะครับเพราะว่ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยก็จะได้ถาม
อืม
แล้วก็จะได้ชี้แจงให้เกิดความกระจ่างเป็นผลงานรัฐบาล
เออไม่ใช่แล้วคือต้องบอกว่าแบบนี้การที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยมาตอบกระทู้สดนะคะคือพูดจริงๆพรรคเราพูดมาเสมอว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งอ่ะไม่อยากเจอพี่ไหมไม่อยากเจอพี่เท้ง
ที่ดีที่สุด
คุณเลือกมาเลยว่าคุณอยากถามกระทู้สดกับใคร นึกออกไหมคือพี่ไหมเคยพูดถึงขั้นนี้นะคือเลือกมาเลยก็ได้ว่าอยากจะให้ใครมาเป็นคนถามกระทู้สดเราจัดให้ค่ะแต่ว่าขอให้รัฐมนตรีขอให้ท่านนายกเนี่ยมาตอบนะคะแต่ถ้ากองเชียร์หรือว่าคนที่เรียกว่าดูนะคะเรื่องภาพพจน์ของท่านนายกหรือว่าดูเรื่องกระแสความนิยมต่างๆเนี่ยอยากที่จะให้ท่านนายกเนี่ยมีภาพที่เป็นบวกโอ้โหได้กระแสเพิ่มมากขึ้น คุณ มาตอบไหมสิริกัญญาค่ะแล้วคือรบกวนคุณช่วยมาฟาดคุณไหมสิริกัญญากลางสภาหน่อยให้มันรู้ว่า ใครเป็นเบอร์ไหนนะคะฉันก็แบบว่า นายกนะคะเบอร์หนึ่งของประเทศนี้แล้วก็นะคะมีความรู้ความสามารถที่จะแบบว่ามาบริหารประเทศต่างๆก็มาค่ะมาที่สภาค่ะแล้วก็มาเรียกว่าอะไรนะแสดงบารมีแสดงความรู้ความสามารถนะคะว่าสามารถที่จะตอบได้หมดนะเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินฉันก็เป๊ะเหมือนกัน
โอเคจะได้เป็นผลงาน
ถูก
ของ โอเคผมว่าก็ประมาณนี้นะครับยังไงลองติดตามไปย้อนฟังที่พี่ใหม่แถลงข่าวเมื่อกับหัวหน้าพรรคของเราแถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายนี้
ค่ะ อืมอืม ใช่ ใช่
ได้ครับยังไงวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน
นะคะ ค่ะ ก็หักไป10 นาทีนะคะที่เน็ตหลุดนะ <laughs> ต้องขออภัยด้วย
ครับ
ถ้าเน็ตไม่หลุดไม่ค้างภาพไม่กระตุกก็อาจจะมาผิดรายการนะคะ
ไม่ใช่รายการนี้
วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามนะคะ คอมเมนต์กันมาได้หรือว่า อยากจะให้พูดคุยเรื่องอะไรนะคะ มีคำถามเรื่องอะไรก็ติดแฮชแท็กการเมืองเรื่องใกล้ตัวใน Twitter นะคะ เดี๋ยววรภพไปส่องแล้วก็จะไปไล่ตอบให้นะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะเจอกันพฤหัสหน้า
สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ